สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาที่ Life Point อีกรอบหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวจะสอนการแลกของรางวัลจาก Life Point เข้า True Money Wallet นะคะ ว่าเขาแลกกันยังไง คือบางคนยังแลกไม่เป็น บางคนยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านู้นที่สอนแลกของรางวัลไป เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรก ก็ดูคลิปให้จบละกัน เดี๋ยวจะสอนการแลกของรางวัลให้ดูว่าเขาแลกกันยังไงนะคะ Life Point เป็นเว็บทำแบบสอบถามที่ Android ก็ได้ iOS ก็ได้ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อน ไม่มีคะแนนไม่มีค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนใดๆทั้งสิ้น ทำเองถอนเองค่ะ การแลกของรางวัลแลกเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คะแนน แลกเงินเข้า True Money Wallet อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ไม่เสียค่าธรรมเนียม คลิปล่าสุดแลกอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เห็นหลายคนยังทักมาว่าเอ่อสอนแลกหน่อย สอนรับหน่อยอย่างเงี้ย ก็ อืม ดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะสอนการแลกให้ดูอีกรอบหนึ่ง ส่วนคนที่สงสัยว่ามันทำยังไงมันถึงจะผ่าน ทริคหลักๆก็ โปรไฟล์เราให้อยู่ในภาคกลางหรือกรุงเทพก็ได้ เออ อันนั้นจะมีมีโอกาสจะผ่านมากกว่า ก็ฐานเงินเดือนก็อยู่กลางๆหมื่นสองหมื่นอย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องเยอะแยะมากมาย ส่วนอีกอันนึงที่สำคัญมาก เวลาเขาถามว่าคุณหรือคนในครอบครัวประกอบอาชีพเหล่านี้หรือไม่ เราก็ตอบว่าไม่เคย ไม่มี ประมาณนี้นะ อันนั้นน่ะก็จะผ่าน จะทำให้เราผ่านไปใน ใน ในแบบสอบถามขั้นถัดไป แต่ถ้าเราบอกว่ามีญาติพี่น้องหรือมีคนรู้จักทำงานในบริษัทที่เขากำหนดมา เขาก็จะตัดสิทธิ์เราออก ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือที่เบื้องต้น ส่วน ส่วนเมนูอื่นๆไม่มีอะไรค่ะ Life Point เป็นเว็บทำแบบสอบถาม การหาคะแนนหลักๆก็คือแบบสอบถามตรงนี้ นี่ นี่นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวไปสอนการแลกของรางวัลนะคะ การแลกของรางวัลเรากดตรงนี้ก็ได้ หรือด้านล่างตรงนี้ก็ได้ อ่ะ กดข้างบนเดี๋ยวแลกรางวัล นี่นะคะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาตรงนี้ที่เขียนว่าแลกรางวัล ถ้าใครที่ไม่ชัวร์นะ ว่ามันได้จริงไหม ข้อมูลพวกนี้เราสามารถไปค้นหาที่ Google หรือ Safari ได้ พิมพ์ไปว่า Life Point เขาก็จะขึ้นข้อมูลของบริษัทเขาให้ เราก็เอ่อพิจารณาเอาละกันว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปก็คือตรงนี้ หนึ่งพัน ถึง สองพัน เราก็กดที่ใช้ตัวกรอง เสร็จแล้วให้เราเลือกตรงนี้นะคะ True Money Wallet นี่เลื่อนลงมาด้านล่าง แลกของรางวัล Life Point เป็นการแลกของรางวัลที่ง่าย เอ่อใช้คะแนนหนึ่งร้อยอ่ะนี่ติ๊กตรงนี้หนึ่งร้อย เลื่อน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 ลงมาด้านล่าง เขาบอกนะคะว่าใช้คะแนนอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเอาเรากดถอนเงินสด ยืนยันคำสั่งซื้อของคุณ กดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ถอนเงินสด คำสั่งซื้อ ได้รับแล้วโอเคอันนี้เราแลกของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคะแนนของเราลดแล้ว การแลกของรางวัลจะเสร็จสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเขาส่งอีเมลยืนยันการแลกของรางวัลมาให้เรา เดี๋ยวพาไปดูที่อีเมลนะคะ นี่ค่ะ Life Point เราได้รับการยืนยันคำและของรางยืนยันคำสั่งรางวัล Life Point นี่ค่ะหมายเลขคำสั่งตรงนี้ อ่าหมายเลขอะไรจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วก็จะได้รับเงินภายในห้าวันทำการก็ ประมาณนี้ค่ะสำหรับการแลกของรางวัล การแลกของรางวัลของ Life Point ไม่ยาก หลังจากนี้เราก็รอของรางวัลเข้าอย่างที่บอกค่ะว่าระบบเขาแจ้งไว้ว่าจะรอประมาณห้าวันทำการ เดี๋ยวถ้าของรางวัลเข้าเดี๋ยวจะมาทำคลิป เอ่อรับของรางวัลให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าเขารับกันยังไง Life Point เขาไม่ได้โอนเข้า wallet โดยตรงเขาจะต้องให้เราทำการกดรับนะคะใครที่ เออแลกไปแล้วแล้วรอเงินเข้า wallet ไม่มีนะเราจะต้องกดรับเท่านั้น ก็ประมาณนี้ค่ะอันนี้คือการแลกของรางวัลไม่ยาก ส่วนอย่างอื่นไม่มีอะไรเยอะค่ะอย่างที่บอก Life Point ทำเองถอนเองไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็สามารถได้เงินฟรีจากการหาเงินออนไลน์ง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะคะก็ประมาณนี้ค่ะแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของรางวัลเข้าเดี๋ยวมาทำคลิปอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งนะคะ